สวัสดีครับ เต้ย where2run ครับ วันนี้จะมาพูดถึงรองเท้าคู่นี้ครับ adidas adizero Prime X นะครับ เป็นรองเท้าที่ท็อปที่สุด จัดเต็มที่สุดจากทางค่าย adidas แล้วนะตอนนี้นะครับ ท็อปทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ และแน่นอนว่าราคาก็ท็อปด้วยนะฮะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยราคา 9,400 บาท แพงสุดในลายของ adizero แล้วก็เป็นรองเท้าสาย Racing ที่แพงที่สุดของค่าย adidas แล้วฮะ รองเท้าคู่นี้นะครับ เป็นสีที่มีชื่อว่า Pulse Lime นะครับ เป็นสีใหม่ล่าสุดจากทาง ซีรีส์ adizero นะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามจี๊ดจ๊าดใช้ได้เลยนะครับ รองเท้าคู่นี้ผมใส่ในไซส์ 10.5 UK นะครับ หรือว่าเท่ากับ 11 US นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าใส่ได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดลดครึ่งไซส์ก็น่าจะยังใส่ได้ แล้วก็จะมี fitting ที่ค่อนข้างกระชับพอสมควรเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของ sizing ก็ต้องลองกันดีๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าสาย racing นะครับ ฉะนั้น fitting ต่างๆเนี่ยถือว่ามีความกระชับ แต่ว่าก็ไม่ได้รัดแน่นมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าตัววัสดุที่มากับรองเท้าคู่นี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ upper เนี่ยต้องบอกเลยว่าโปร่งบางสบายนะครับ แล้วก็สามารถขยายได้ดีนะครับ ตัว upper เป็น Sailor Mesh นะครับ ก็ โปร่งมากๆนะครับ น้ำหยดลงไปนี่รู้สึกได้เลยนะครับ เรื่องของการระบายอากาศเนี่ยทำได้ดีแน่นอนนะครับ ทุกอย่างของรองเท้าคู่นี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นเทคโนโลยีที่จัดเต็มมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโฟม lightstrike Pro นะครับที่มาถึง 3 ชั้นด้วยกัน แล้วก็ยังมีเรื่องของ Energy Rod บริเวณหน้าเท้านะครับ รวมถึงแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ที่อยู่ตรงช่วงหลังของรองเท้า ต้องบอกเลยว่านี่คือรองเท้าสาย Racing ที่เป็น Max Cushion หรือว่ารองเท้าที่มีความนุ่มฟูมากที่สุดตั้งแต่ที่ adidas เคยทำออกมา นอกนั้นยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริเวณหน้าเท้าที่แบบว่าความเป็น rocker shape ที่ดุดันมาก สังเกตได้ว่าเวลาลงหน้าเท้าเนี่ย โอ้โห มันกลิ้งไปเลย ตัวโฟมที่มีความหนาถึง 50 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้ทาง World Athletics ก็ประกาศมาในวันที่ 31 มกราคม ปี 2020 ไม่อนุญาตให้รองเท้าคู่นี้ใช้ในงานแข่งขันงานแข่งในประเทศไทยเนี่ยหลาย ๆ งานก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่ารองเท้าคู่นี้ไม่สามารถใช้ในการแข่งขันได้นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆ คนไหนสนใจที่จะซื้อรองเท้าคู่นี้ไปใช้ในการแข่งขันแบบจริงจังเนี่ยอาจจะต้องเช็คสถานะตรงนี้ให้ดีนิดนึง เพราะว่ารองเท้าคู่นี้ปัจจุบันแล้วไม่ได้รับการรับรองจาก World Athletics อย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป เรื่องของการทดลองนะครับรองเท้าคู่นี้ผมอาจจะยังไม่ได้ลองมากนะครับ แต่ว่ารองเท้าลักษณะนี้เนี่ยเป็นที่การันตีอยู่แล้วครับถึงความสุดยอดของมันไม่ว่าจะเป็นสื่อทั้งสื่อไทยสื่อนอกนะครับ ต่างก็ให้การยอมรับว่ารองเท้าคู่นี้มันสุดยอดจริงๆนะครับ ข้อดีที่ผมชอบมากเลยก็คือเรื่องของความรวดเร็วรุนแรงที่ได้รับจากรองเท้าคู่นี้ต้องบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งรองเท้าที่ให้ความรู้สึกดุดันมากๆคู่หนึ่ง สำหรับการวิ่งนะครับ โดยเฉพาะคนที่ต้องการความรู้สึกแบบว่าดุดัน ความกลิ้ง ความไหลเนี่ย คู่นี้ต้องบอกเลยว่า ให้ความรู้สึกนั้นแน่นอน เพราะว่าเรื่องของวัสดุไม่ว่าจะเป็นโฟม lightstrike pro ถึง 3 ชั้นนะครับ เรื่องของ Energy Rod แล้วก็ Carbon Fiber ที่มากับรองเท้าเนี่ย ให้การตอบสนองที่ ดีมาก คือมันให้ความรู้สึกที่นุ่ม ฟู เด้ง แล้วก็ คือทุกอย่างที่มีความเป็น racing shoe ที่มันเหนือมนุษย์ที่มันมีความเป็น super shoe อ่ะมันอยู่ในรองเท้าคู่นี้อย่างเด่นชัดมากๆ ตรงนี้ผมต้องบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งในรองเท้าจากค่าย adidas ที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันจัดเต็มจริงแล้ว มันทำลายกฎทุกอย่างที่เคยทำมาความรู้สึกต่างๆ ที่มันได้รับจากรองเท้าแบบ racing จ๋าๆเนี่ยนี่คือคู่นี้เลย รองเท้าคู่นี้เขาบอกว่าเป็น Max Cushion นะครับ Max Cushion ก็คือมีความนุ่มฟูนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าความนุ่มฟูที่ได้รับนั้นถือว่ามาเต็มนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยลอง Takumi Sen 8 หรือว่า Adios Pro เนี่ยน่าจะพอรู้สึกได้ว่าโฟม lightstrike Pro เนี่ยให้ความรู้สึกที่มีความ นุ่มนุ่มแล้วก็เด้งด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมาถึง 3 ชั้น ฉะนั้นเรื่องของการตอบสนองความนุ่มฟูต่างๆ ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่าคู่นี้มาเต็มแน่นอนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับบางเรื่องที่ผมไม่ชอบก็มีเช่นเดียวกันนะครับ รองเท้าเนี่ยมันมีความสูงค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็บริเวณกลางเท้าของรองเท้าคู่นี้เนี่ยถูกออกแบบมาเป็นแบบเว้าๆแบบนี้นะฮะจะเห็นได้ว่ามันทำให้เวลาการลงเท้าเนี่ย จะรู้สึกได้ชัด โดยเฉพาะตอนที่เราเดินปกติเนี่ยโอ้โหเรื่องของความมั่นคงของรองเท้า ผมว่า ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดใครคิดว่าจะซื้อมาใส่เดินทั่วๆไปเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่แนะนำรองเท้าคู่นี้นะ เพราะ ใส่แล้วรู้สึกถึงความมั่นคงที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ความมั่นคงนี้นะครับจะส่งผลต่อเรื่องของการวิ่งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบวิ่งที่จะแบบวิ่งเข้ามุมเข้าโค้งเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหมีอาการเสียวเสียวข้อเท้าพลิกมากๆนะครับ ด้วยความที่บริเวณข้างเท้ามันค่อนข้างแคบ แล้วก็ไม่ค่อยมีวัสดุ support บริเวณเนี่ยฮะกลางเท้าตรงนี้เนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันมีอาการแป๊บๆถ้าเกิดจะต้องเข้าโค้งเร็วๆ หรือว่าวิ่งโค้งแบบรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมไม่ชอบนะครับ นอกนั้นผมมองว่า แทบจะไม่มีอะไรที่ต้องติกับรองเท้าคู่นี้เลย ยกเว้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของราคาที่แพงแล้วก็ความหายากของมัน อย่างที่บอกไปครับ รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่แบบเฉพาะทางจริงๆ นะครับ แล้วก็ มีจำนวนค่อนข้าง limited เป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อเฉพาะกลุ่มมากๆนะครับ ก็ต้องเป็นคนที่รักและชอบจริงๆ ก็คงจะอยากหารองเท้าคู่นี้ไว้ในครอบครองนั่นเองนะครับ คราวนี้คำถามบางคำถามที่น่าสนใจนะครับที่ผมพอจะคิดออกนะครับ ก็คือ งั้นรองเท้าคู่นี้เหมาะกับใคร อาจจะเหมาะกับคนที่ต้องการจะเก็บสะสมรองเท้าจากค่าย adidas นะครับ ใครที่ชอบเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของความเป็นสุดโต่ง ผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้เหมาะแน่นอนที่เพื่อนๆ น่าจะต้องซื้อเก็บเอาไว้ในคอลเลกชันเพราะผมรู้สึกว่า มันจัดเต็มที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ adidas เคยทำมาแล้วมันก็ทำลายทุกกฎเลยจริงๆ ถึงขนาดที่ว่า World Athletics เนี่ยยังไม่ยอมให้รองเท้าคู่นี้ใช้ในการแข่งขันเลยทีเดียว มันก็ขนาดนั้นนะครับ นักวิ่งหน้าใหม่นะครับที่อยากจะใส่รองเท้า Super Shoe ถามผมว่าใส่รองเท้าคู่นี้ได้ไหม ผมตอบเลยว่าใส่ได้ครับ แต่ผมรู้สึกว่าแม้แต่ผมเองที่มีประสบการณ์การวิ่งมาพอสมควรเนี่ยผมยังต้องใช้กล้ามเนื้อในการวิ่งกับรองเท้าคู่นี้ในเพสเบาๆมากเหมือนกันนะครับ มีความรู้สึกเกร็งแล้วก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าจะวิ่งสบายๆทั่วๆไป ผมยังมองว่ามีตัวเลือกอื่นที่น่าสนใจมากกว่านี้ในค่าย adidas เอง หรือว่าจะเป็นค่ายอื่นๆ แต่ถ้าเกิดใครนะครับเป็นนักวิ่งแบบ Elite ต้องการรองเท้าที่ใช้ในการฝึกซ้อมวิ่งเร็ว แรงให้การตอบสนองที่ดีที่สุดจัดเต็มที่สุด ผมมองว่าคู่นี้เหมาะมากๆนะครับ โดยเฉพาะนักวิ่งที่มีประสบการณ์การวิ่ง นักวิ่งที่มี running form ที่ดี มีกล้ามเนื้อที่ดีนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆว่าเป็นนักวิ่งที่มีประสบการณ์เนี่ย ผมว่าน่าจะรีดประสิทธิภาพของรองเท้าคู่นี้ออกมาได้มากเลยนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยผมพิจารณาตัวเองว่าเป็นคนที่นักวิ่งทั่วๆไปไม่ใช่ elite หรือว่าอะไรนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่าผมเนี่ยคู่นี้ผมอาจจะไม่เหมาะกับมันด้วยซ้ำเพราะผมรู้สึกได้เลยว่าพลังงานหรือว่าการตอบสนองบางอย่างที่มันสะท้อนกลับมาที่ร่างกายผมไม่สามารถ control มันได้ ถึงแม้ว่าผมคิดว่าผมจะมีกล้ามเนื้อที่ไม่ได้แย่นะ ออกกำลังกายเป็นประจำ แต่ผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ถ้ามันอยู่ในคนที่แบบโอ้เป็นนักวิ่งจริงๆ มี running form ที่ดี มีแบบประสบการณ์สูงอ่ะผมว่าน่าจะรีดประสิทธิภาพของรองเท้าคู่นี้ได้แบบเต็มที่มากๆเลยนะครับ แต่ว่าอย่างตัวผมเองเนี่ย ถ้าจะต้องเลือกจริงๆ ผมอาจจะเลือก adios pro 2 adios Pro หรือว่าตัว Takumi Sen มากกว่าที่น่าจะเหมาะกับผมมากกว่านะครับ ตัวนี้อาจจะแบบสุดโต่งเกินไปสำหรับผม และผมอาจจะยังไม่สามารถ control การใช้งานของมันได้ดีเท่าไหร่นะครับ รีดประสิทธิภาพจากมันได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆพิจารณาด้วยแล้วกันนะครับคำถามต่อไปก็คือทางเลือกอื่นมีอะไรบ้างนอกจากคู่นี้ใน Line Adizero เนี่ยยังมีตัวเลือกอื่นเช่น Adios Pro 2 Takumi Sen 8 หรือแม้แต่ Boston 10 นะครับ ซึ่งรองเท้ากลุ่มนี้ผมคิดว่าเป็นรองเท้าที่ใช้งานได้ดีมากแล้วสำหรับนักวิ่งทั่วๆไป หรือแม้แต่กระทั่งผมเอง ถ้าเกิดผมจะต้องเลือกใช้ในการแข่งขันนะครับ ผมยังคิดว่าผมอาจจะเลือก Boston 2 หรือว่า Takumi Sen 8 แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับเป็นนักวิ่งที่แบบโอ้โหไม่ต้องการอะไรที่มันสุดโต่งมากนะครับ Adidas เองก็ยังมีทางเลือกอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ultra Boost นะครับ หรือว่าตัว Solar Glide 5 นะครับ ซึ่งราคาก็อยู่ที่ 5,000 ถึง 7,000 ถูกกว่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่เป็นมิตรมากกว่านะครับ สามารถวิ่งได้สบายๆ มีความอเนกประสงค์ในการใช้งานที่มากกว่าในลายของ Adizero นะครับ ก็ถ้าเกิดใครกำลังมองหาความอเนกประสงค์เนี่ย ตัวของ รองเท้าที่ใช้พวกวัสดุพวก Ultra Boost อะไรพวกนี้น่าจะตอบโจทย์มากกว่า คราวนี้คำถามสุดท้ายนะครับ ผมคาดหวังอะไรจาก adidas ในอนาคต ผมต้องบอกเลยว่า ตอบยากมากนะครับ ผมไม่รู้เลยจริงๆ เพราะว่าหลังจากที่ผมได้ลอง รองเท้าคู่นี้แล้ว ผมต้องบอกเลยว่า หลังจากนี้ไปอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นกับ adidas นะครับ ต้องบอกเลยว่า สิ่งที่เราเคยครหามาก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ย adidas เนี่ยอาจจะ keep up ไม่ทันกับค่ายอื่นๆนะครับ แต่รองเท้าคู่นี้ adidas adizero Prime X เนี่ย ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า adidas เขาก็มีดีพอ แล้วก็ยังน่าจะมีทีเด็ดอะไรอีกเยอะพอสมควรที่จะออกมาต่อกรกับค่ายอื่นๆในอนาคต อย่างแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ และนี่ก็เป็นรีวิวของ adidas adizero Prime X นะครับ รองเท้าที่เป็นสุดโต่งที่สุด ที่สุดของที่สุด the best of the best ของ adidas ในยุคนี้นะครับ น่าสนใจครับว่าในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปกับค่าย adidas นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับ ตอนนี้ อาจจะหายากสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ลองติดตามข้อมูลอื่นๆ ได้เรื่อยๆนะครับ จากทาง adidas นะครับ เชื่อว่าน่าจะมีสีใหม่ๆออกมาอีกในอนาคตนะครับ แต่ก็ต้องรีบนิดนึงนะ เพราะว่ามัน limited จริงๆ กับเจ้า Prime X คู่นี้ วันนี้ผมเต้ย where2run ขอลาไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามกันต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ